สบายดีมาเด้อ กินพันมื้อนี้นะ
ครับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลง กินข้าวอีกแล้วจ้ะ ปิดประตูก่อน
เออปิดหน่อยนึงค่ะ ต้องกินหน่อยนึงเฮ้ย
มาเด้อกินข้าวนำกันกินอีกแล้วข้าวแรงเด้อนี่ฮะ
กินยังเฮ้ยเขาเบิ่งเบิ่งดูยกไป
มุมกล้องอาจสิบ่ดีเด้อจ้ะ อ้าว ตำบักหุ่งกับพันเมี่ยงปลา เห็นบ่นักนักยามันขวม กับผักกับ ส่วนหนึ่ง
ผัก
เอาเฮ้ยส้นแก้ว แซ่บ
แล้ว
มาเด้อมากินนำกันเด้อพูดนะ
มาเด้อ
เกิดเป็นมือหากินแต่ข้าว
พันปลาพันปลาพันตับตำหมักฮู
พูดนะปลาพูดนะเห็นบ่ปลาอุ้ยปลานิ่นบ้านเฮานี่ล่ะนี่เอออุ้ยงามขนาดปลานี่
น้ำจิ้ม ว้าย ยกไปไกลก็บ่ได้
ยานมันความมัน
ความบ่ได้กิน
มาแล้วแม่เหมียวลดความอ้วนบ่บ่ได้
มาเด้อกินนำกันเด้อ
ช่วงนี้สิบ่ค่อย
มาเด้อพี่มักติน
ไอ้ปองเอ้ยมาเด้อ
น้องสาว
มาเด้อมาเด้อ
เบิดสุขูสุขคนหั่นแหละ
คุณส้ม
ตำมะฮุงกับคักเลยเนาะเนาะตำใส่มะกอกอีกซะด้วย ตำมะฮุงคักเลย
ตำมะฮุงใส่บักก๊อก
แซ่บเนาะ
มันสมบ้านเฮาเนาะ สมน้ำบาน
ขนาดมันหมักนาวเนาะ
จานห้องข้าง แซ่บเด้อ
ผัก
แมงวันก็บ่ต้องห่วงดอก ถึงบ่ปลาเยี่ยวเด้อ
นี่หรอ
พันปลา
ปิ้งตับ ตับหมู
เพิ่นเฮ็ดน้ำซิมน้ำอันนั้นแซ่บ
มาบ่บอง
ใบมัน
บองตักใส่ มาขอกินตับส้มอีก
ชิมเบิดสุอย่างซะก่อน
ค่ะบอก สุดยอด ตับหมู
แซ่บ แซ่บไหม
พอดีเป็นน้ำจิ้ม
พอดีเลย
ได้ขอบคุณเลย มือเอานะ ขอ
จะต้มแล้วบอก
ต้มแล้ว
ลืมข้าวปุ้น
ลืมข้าวปุ้น เฮ็ดเป็นหัวไว้แล้วนี่
พันบ่มีข้าวปุ้น ข้อยก็บ่คิดพ้อเลยเด้อ
มันต้องมีข้าวปุ้น
หมู่ตัวไปอีกรูมุมบ่ทันได้
มา มา มา
เออ พอดี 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 เออ พอดี
นี่ยัง
อยากมาหาเพิ่นซุมื้ออยู่จ้ะ คันฝนตก คันนั่นก็อยากยากอยู่ ผัวเพิ่นก็ไปเฮ็ดงาน เฮ็ดการตอนเช้า เฮาก็สิมาซุมื้อมันก็อยากยากอยู่
นอนพี้
เดี๋ยวสิได้มานอนนำเพิ่นอีหลีล่ะ
นอนขึ้นมาแล้วก็กิน สิมีหยัง มีหยังก็ซอกสู่กันกิน
เป็นตาอ้วนดีเนาะ
มีหยังก็ซอกสู่กันกิน เอามือ
ไม่อยากจะแซ่บ
ผักหอมใส่บัดนี้ เบิ่งแต่ผัวข้อยก็แล้วนะ เอาใหม่ๆ
จะจ่อยไปติ
ท้องแข็งแองตั้ง บาดนี้ใช่ไหม ติแต่ผัวหรอวะ ตัวเองก็ขึ้นเองเร่งคือกัน
จุฬาปิดประตูให้มามองหน่อยครับ
ลืมแล้ว
โอ้ย จะเป็นใส่ง่ายดีลูกเอ้ย เดี๋ยวสนะ เต็มเลยเขา คำตาเหลือก
ใส่นั่นใส่อันนี้มันก็คำใหญ่เลย เด้อพี่อ่อนเด้อ
พี่อ่อนพี่ผ้า
พี่อ่อนพี่ผ้า พี่นัท
พี่นัทเอ้ย พี่นัทมา พี่นัท
ก็เห็นพี่นัทเลยพี่นัท
งานกันอย่างดีลงมือ โอ้ย ขอโทษ นัดกินข้าวนำเพิ่น
ก็ยังว่า ก็ห่างกันว่าสิไปแล้วเด้
จนเตรียมเขียนแนวอยู่แนวกินสิไปซื้อมาไปสมทบเพิ่นละ
ก็ยังว่า แซ่บแซ่บพี่นัทเด้อมาเด้อ
พี่นัทมาพี่นัทมาเด้อ แซ่บอีหลีเด้อ เมี่ยงปลา
พันตำบักหุ่ง ปิ้งตับ สุดยอด
จักสิกินอีหยังก่อน
จังว่า ปานนั้นใดกับมื้อใดก็ว่ามื้อที่กินอย่างเดียว อย่างเดียว แบบนี้นะคะ มันเริ่มยามฮ้อนแล้วมันสิมีแมงวันจักหน่อยแท้เนาะ
เขาไม่เหรอ มันก็ไม่เบิด
คำใหญ่จักหน่อยเด้อ
น้ำพันแซ่บแซ่บ
แต่บางคนใส่ปลาแดกแต่หมู่บ่มัก
แบบนี้แหละจังแซ่บ สิได้ลักใส่กระปุกเมือกินอยู่เด้อบาดนี้
เอาละแม่
เฮ็ดพันหยังนอ พันลูกชิ้นบ่ คำตาเหลือกมาเด้อ แมงวันก็ได้เนาะ
จัก ก็บ่ได้เอิ้นมา มาอยู่ ไวๆ พี่มากินกับมิตรด้วย
พี่มากินแล้ว มาหาโอกาสมาหากันเด้อ
มายามเด้อ เพิ่นพี่น้องทางบ้านเพิ่น
อดหน่อยเด้อ มาเออ มาเด้อ บ่ ต่อเลย ยาวเลย
กินยาวๆหน่อยหนึ่งเนาะ
ยาวๆเลย กินพันมันอย่ากินซ่า ตัวกินพัน
หอม เฮ้ย
หำแขก <laughs> ไปฮ้องหำแขก ไปหยังคือฮ้องหำแขก มันแหล่ <laughs> พี่น้องหำแขก พี่น้อง ก็ฮ้องมันหำแขก มันแหล่ดิ
กินบ่มาหมดแล้ว ยายหยังก็แม่เจ้า
บ่ได้คิดว่ายายติ่ง
ยายติ่งเด้อ ยายติ่ง
ยายติ่ง ตาคำมอน
กินนำลูกสาวไปเด้อ
แล้วก็กินปลาซุมื้อแล้ว ตาคำมอนหาปลาซุมื้อ
ข้อยเพิ่นมักปลาเด้อ มันสิเฮ็ดแบบใดก็มัก
เอ้า เจ้าคิดว่าข่อยสิเอาข่าวปากลมบ่บัดนี้
มันสิไปเหลือ เขาเท่าละน้อย
ใหญ่โพด
คันคำบ่ใหญ่มันก็เอิ้นว่าบ่แม่นพันเลย พันมันก็เส้นออกมา ยายเหมียวลดความอ้วนเอาให้จักขีดสองขีดเด้อ
เพื่อนเด้อเหมียวเด้อความอ้วนน่ะ ลดไปเลยแบบกินแซ่บคักปานนี้
ให้ค่อยได้จักขีดสองขีด <laughs> เพื่อค่อยเด้อ
พยายามอยู่พี่น้องเอ้ยกินแซ่บจังเซ็จังไดเนาะคนมันกินแซ่บเนาะ
กำลังแซ่บ
ถึงเวลามันละคืนฮ้อนแล้วกินหุ่มๆโลดเอ้า มื้อใดข่อยกินบ่แซ่บมื้อนั้นละข่อยไข้
<laughs> มันยังวะ
คำตาเหลือก
ข้อยก็กินข้าวแซ่บแซ่บ
แซ่บอีก
หกดอก
อ้าวอีกจะคำเนาะเอาคุณเหลือคำยังไงด้วย
อืมอืม
ถ่า
ใส่เบิดทุกอย่างเลย
เอาซุน
อ่ะ
มุม
<laughs> ครับ
มาเด้อ มากก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้สองสาวนั่นเด้อจ้า
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ
เดี๋ยวสิพากันนั่งพังกินอยู่นี่แหละ